โอเคขั้นตอนที่หนึ่งครับ เอาก้านตัวนี้เสียบเข้าไปในรู อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวพอเราเปิดเครื่องนะครับ เครื่องก็จะสั่นแล้วก็ทำให้ก้านตัวเนี้ยมันสั่นนะครับ
แรงเวฟที่น้ำ เกิดกระทำกับเครื่องเอาตัวนี้ใส่ด้วยใช่แล้ว นี้ปิดเครื่อง Open timer จะมีจะเป็นลูกคลื่นตรงนี้ใช่ไหมก็อะไรขึ้นมาหน่อยทีนี้มันจะมีจุดโฟกัสตรงกลาง
จาก
ซึ่งก็ ประมาณอยู่ตรงนี้จะเห็นได้ชัด จะมีเป็นจุดโฟกัส
สองนะ ชี้ง่ายวะที่สองชี้ง่าย
right here right here เป็นงมองไม่เห็นละ
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้
นี่เลย
มันก็จะเป็นจุดโฟกัสที่เกิดขึ้น
มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าคลื่นกระทบกระทบกับ อะไรอะวัตถุวัตถุเว้าทำให้เกิด
วัตถุ
การ
สะท้อนกับ
สะท้อนกลับมาณจุดนี้เป็นจุดโฟกัส
ไป ถูกต้อง อ่า จบแล้วอันแรก